นี่ครับหลังจากที่เราฉีดไว้สองวันนะครับหญ้านะครับก็ ตายสนิทนะครับแห้งนะครับใบแห้งนะครับ นี่ครับถ้าปล่อยไว้ก็อีก สามสี่ วันก็น่าจะแห้งทั้งต้นนะครับตอนนี้ก็ ใบนะครับเขาเริ่มแห้งแล้วก็ เหลืองแล้วนะครับก็เป็นการผสมยาฆ่าหญ้านะครับโดยที่ ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับด้วยการใช้น้ำมันพืชนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำยาฆ่าหญ้านะครับ ปลอดสารนะครับจากน้ำมันพืชนะครับ วิธีการนะครับก็นำน้ำมันพืชนะครับ ผสมกับน้ำครึ่งลิตรนะครับ ก็น้ำมันพืช สามช้อนนะครับครึ่งลิตรนะครับ ก็เป็นสามช้อนที่เราใช้กินข้าวครับหรือสามช้อนโต๊ะเรานี้นะครับ ก็น้ำมันพืชนะครับก็ทำให้ อ่า สารที่เราฉีดพ่นเข้าไปนะครับจับใบดีนะครับ นะครับจากนั้นก็เกลือนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ก็ ขออภัยครับไม่ได้ใช้กรวยนะครับ จากนั้นก็ผงซักฟอกสองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ครับเมื่อส่วนผสมเราครบแล้วครับก็ทำการ คนนะครับให้ละลายเลยนะครับ นี่ครับถ้าเขายังไม่ละลายครับก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะ มีความนุ่มแล้วก็ละลายนะครับ ครับเมื่อได้มาครับเราก็นำมาฉีดนะครับ ก็จะฉีดไปตามใบลักษณะนี้นะครับ ก็อีก สองถึงสาม วันนะครับเราค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ครบสองวันนะครับเรามาดูนะครับนี่ครับก็หญ้าที่เราฉีดนะครับทิ้งไว้สองวันนะครับก็แห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะตายไปในที่สุดนะครับ นี่ครับก็เปื่อยหมดนะครับ ก็เป็นวิธีการนะครับ ทำยาฆ่าหญ้าครับโดยที่ ไม่เป็นอันตรายต่อ ตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับหรือพวกแมลงต่างๆนะครับ นี่ครับด้วยการใช้น้ำมันพืชนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ